ด้วยครับ
ครับ เอฟ ซี วันนี้ครับ เอารถคันโปรดเนาะ
แม่นแล้ว
รถคันนี้ครับซื้อมาเมื่อปี สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด
ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยเปลี่ยนยาง
ครับผม
จากปี สองพันเจ็ด ถึงปีนี้กี่ปีครับ
สองพันเจ็ดนี่คือศูนย์เจ็ดใช่ไหม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดกับยี่สิบสอง สิบห้าปีหรอ
สิบสอง
สิบห้าปี
สิบห้าปีใช่เหรอ
เออ
สิบห้าปี
สิบห้าปี
แล้วยางเส้นนี้วิ่งมาแล้วสิบห้าปีครับ
สิบห้าปี
อันนี้รถใครเอ่ย คันนี้สิบห้าปี
คันนี้สิบห้าปีครับ
นี่ครับวิธีดูครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ
ปีศูนย์เจ็ด
ศูนย์สามศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์สามศูนย์เจ็ดครับคุณศูนย์สามต้นต้นเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่เห็นภาพเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ศูนย์สามศูนย์เจ็ดครับผม
เลขเจ็ด หัวต้นปีศูนย์สามเลยเหรอ
เออ
ไอ้ต้นปีสองพันเจ็ด
เออก็ก็เดือนมกราไง
ช่างช่างแม็กตรวจได้ยางบวมหรือเปล่า
ครับครับ
เจ้าของยางมาหรอ
เจ้าของรถสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
จะถามว่ารถคันนี้กี่ปีครับ
ปีปีจดปีห้าศูนย์ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
ช่างแม็ก รถคันนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตั้งแต่ซื้อรถป้ายแดงมาเคยเปลี่ยนยางกี่ครั้ง
ยัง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 
ยังไม่เคยเปลี่ยน
แต่แต่รถรถวิ่งน้อย
ช่างแม็ก รู้ไหมว่าทำไม เอฟ ซี ถึงแห่กันมาเปลี่ยนยางป้ายแดง
ไม่รู้ขอขอความจริงนะ
นี่ไงนี่หลักฐานเลยนี่
นี่เหรอ
วิ่งมาสิบห้าปียังไม่บวมเลย
อ๋ออัน
อาถามจริงเหรอบวมไหมยางสีเส้นนี้
วงอยู่เส้นหนึ่ง
ยางอะไร
ยางอะไร
<laughs>
ไม่มันบวมยางหน้าแต่ว่าผมสลับมาเป็นยางไหลไว้
อาสรุปว่าสิบห้าปี ยางบวมเส้นเดียว
สิบห้าปียางบวมเส้นเดียวปกติมันจะบวมหมดนะ
ถูกต้อง
นี่ไง
เออ
แต่นี่มันเป็นยางป้ายแดงเอาง่ายๆ
อ่า
ยางติดรถ
ผมว่าสิบปีมันก็คุ้มแล้ว
ใช่
เอาอย่างนี้ลูกพี่ครับ
ครับผม
วันนี้พี่ใส่ยางป้ายแดงจากผมไปนะ
ครับผม
ผมให้พี่ใช้แค่สิบสามปีพอ
สิบสามปี
นับนับจากวันนี้ไปสิบสามปีค่อยเปลี่ยน เพราะว่าชุดแรกสิบห้าปีเปลี่ยน
มัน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 ไม่ได้นะ
ได
ไม่ได้สิบสามปีไม่ได้เอาขอสักเจ็ดปีแล้วกันก็เราเนี่ยจะไม่ได้ตังค์เขาไงกว่าจะได้ตังค์เขาสิบสามปีละเราจะเป็นบ้าก่อน
้ โอ้ ช่างแม็ก ยางมันดีมีคุณภาพยางป้ายแดงที่มากับรถมันใช้ได้จริง
เออใช่ใช่มันใช้ได้จริงๆสิบสองสิบสามปี
ๆนี่นี่ถามเจ้าของนี่
แต่ให้ เอฟ ซี มาเปลี่ยนเราแค่เจ็ดปีพอ
เออ นี่นี่เจ้าของซื้อรถป้ายแดงมานะ
อ่า
รถป้ายแดงยางมากับรถป้ายแดงใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมอ่า
ไม่เคยเปลี่ยน
โอเคเบียนครับ
อ่าไม่เคยเปลี่ยนเลย
คือคือที่พี่เอาไปใส่น่ะมันนานเกิน ผมมารับไม่ได้
แล้วรับไม่ได้ผมยังรับไม่ได้เลย
ผมไม่ได้ตังค์
แต่ผมก็ตังค์น้อยผมผมยังรับไม่ได้เลย
ใช่ไหมล่ะเอาสักเจ็ดปีพอไม่ต้องเอาถึงสิบห้า
อ่า
นี่
ปีหรอก
เจ้าของรถยังรับไม่ได้เลย
ยี่ห้อยี่ห้อเลยไหม ยี่ห้อ Bridgestone
ตนตน
พี่ต้น
ครับเพราะฉะนั้นยางป้ายแดงของเรา Bridgestone มีเยอะมาก
ครับ
ใครอยากได้ Bridgestone มาเอารถ
อ่าคือพี่โตนี่พี่น้องนะครับอย่างพี่คนนี้เขาใช้ได้สิบห้าปีแต่ตอนนี้ช่างแม็กนะครับแต่ช่างจันก็ให้ใช้สิบสามปีแต่ช่างแม็กนี่ขอสักเจ็ดปีพอเพราะว่าผมจะไม่ได้ตังค์พี่น้อง
แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยช่างแม็ก ราคาราคาหมื่นต้นต้น
ครับ
ใช้เจ็ดปีมันมันเกินคุ้มนะ
มันเกินคุ้มนี่เหมือนต้นต้นอ่ะเออ
เออ
เหมือนต้นต้นอ่ะอยู่ปกๆเลยนะถ้ามันขึ้นต้นไม้ก็คืออยู่ต้นต้นอ่ะอ่า
ครับ อ่ะทีนี้มาดูล้อนี้พี่มาดูนี่ ผมจะให้พี่มาดูนี้ อันนี้ อันนี้ก็คือ ล้อหลังเนาะ
อันนี้ล้อหลังครับ
ล้อหลังซึ่งเป็นล้อที่ ใช้งานหนักมาก แต่
ใช่
สภาพยางดูดิมีแตกรายงานไหมมีบวมไหม
ก็ก็ก็มีนิดหน่อยนะครับถ้าจะบอกว่าไม่มีก็เหมือนจะโกหกกันนะ
อ๋อนี่ไงนี่มีมีมี
อ่ามีมีมีนิดหน่อยมีมี
แต่เคิร์ฟแต่เคิร์ฟ
อ่าแต่ส่วนมากรถคันนี้อาจจะวิ่งน้อยเนาะ
วิ่งหน่อยครับ
วิ่งน้อย
เจ็ดหมื่นโล
สายจอดสายจอด
เออวิ่งน้อยจอดจอดมาก
เจอน้อยจัดมาก
เออวิ่งน้อยจอดมาก
เนี่ยเขามีสูตรเดี๋ยวจะให้ให้เคล็ดลับ เราวิ่งสักสามหมื่นโล
อ่า
แล้วก็จอดไว้นานๆ
ครับ
ให้ดอกยางมันแข็ง
อ่า
แล้วเราก็วิ่งทีนี้ดอกยางแข็งแล้วมันจะไม่สึกแล้ว
มันจะไม่สึกเหรอ
ใช่ไม่สึกไม่สึกแล้ว
เฮ้ย
ก็ดูดิดูดอกยางดิรถสิบห้าปีดอกยางสึกที่ไหนเนี่ยมาดูก่อน เพราะยางมันแข็งเนี่ย อ่ะ เนี่ยดูสิ เนี่ย
เอาอันนี้ยังไม่สึกเนาะ
ยางไม่สึก
ถ้ายางสึกมันเป็นแบบไหน
ก็คือมันบดมาแล้ว
ไม่เหรอ
ใช่ ถ้ามันบดมาแล้วมันก็จะสึก
อันนี้ยังไม่ได้บวช
ใช่
มันก็เลยยังไม่ได้สึก
ใช่
อ่าอันนี้ยางยังไม่ได้สึกยังไม่ได้บองยางยังไม่ได้บวช
<laughs> ใช่
เออ เราเก็บ
เออ
อ่า
เกาจอดเกาจอด
อันนี้คือยางยังไม่ได้บวชและยางยังไม่สึก
ใช่
สภาพยังดีเยี่ยมเป๊ะเหมือนเดิมพศห้าสิบที่
ถ้าวิ่ง
ที่ก็เปลี่ยนไป
วิ่งวิ่งต่อสักปีหนึ่งมันก็จะไม่สึกเลย
ใช่วิ่งต่อปีหนึ่งสองปีก็ได้อยู่
เออมันก็ไม่สึก
แต่กลัวมันจะระเบิด
มันไม่ระเบิดยางป้ายแดง
กลัวจะเป็นคาร์บอม
โอ้ถ้าถ้ามันระเบิดมันระเบิดตั้งนานแล้ว
เออเหรอ
ตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้ว
แล้ววันนี้มาเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนยางป้ายแดง
เป็นอะไรเลยใช่ไหมเปลี่ยนทั้งแม็กทั้งอะไรเลย
เออ ก็นี่ให้ช่างเขาจัดการให้
อ๋อเปลี่ยนทั้งแม็กทั้งอะไรเลยใช่ไหม
ครับครับครับ
ก็
โอเค
ครับ
เที่ยวนี้นะอย่าเอาให้สิบห้าปีนะครับนะเดี๋ยวช่างแม็กไม่ได้ตังค์
ไปได้ครับ
ขอเจ็ดปีพอนะ
ครับผม
<laughs>
โอเค
ขอบคุณครับนี่บรรยากาศน่ารักครับโอ้ เอฟ ซี ด้วยดิเต็มเลยนั่น
ครับครับ
นั่นรอรอเปลี่ยนยางรอเปลี่ยนยางรอเปลี่ยนยาง
เห็นไหมใช่ไหมเห็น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 ผมไหม
ครับ
เห็นเฟซผมไหมติดตามตลอดนะเนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ไอ้เป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
เนี่ย เป็น
คนจังหวัด
อยู่เป็นก็จะตัวแต่ไปได้เมียอยู่ไอ้ บึงกาฬ
บึงกาฬโอ้คนเคืองต้นนี่
อยู่จังหวัดบึงกาฬ
ตอนนี้อยู่บึงกาฬเนาะ
ครับผมอยู่จังหวัดบึงกาฬ
ไปในบึงกาฬอากาศดีป่ะครับ
ดีครับดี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 ้
โอ สุดยอดสุดยอด
ครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับผม ครับ